ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาละยังไงงานนี้บาเยิร์นมิวนิกพร้อมจะขายมินแจและก็ปารินญานะ แฟนผีรอยิ้มได้เลย เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งคิมมินแจอาจจะไม่ได้ฉลองเทศกาลออกโทเบอร์เฟสร่วมกับทางด้านของชูอัลปารินญาหากคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกในช่วงหน้าร้อนนี้ โดยมาร์คเอเบิลผู้ในการการกีฬาของบาเยิร์นมิวนิกเปิดเผยว่าทีมเสือใต้อาจจะพิจารณาขายคิมมินแจและก็ชูอัลปารินญาหลังเสร็จสิ้นภารกิจในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพตามการรายงานข่าวจากทางด้านของบิลมวลพระราชบดีที่ผ่านมา โดยบาเยิร์นมิวนิกต้องการตัวแทนของโทมัสมุลเลอร์และก็ลีรอยซาเน่ที่อำลาสโมสรช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่ทีมเสือใต้เองนั้น ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงนะฮะกับนักเตะหลายรายอาทิเช่นนิกโวเชรามาเตอร์ของสตุตการ์ดหรือทีอาร์สของจูอาลิเวอร์พูลและก็ยังคงจับตามองโรดิโกโกเอชของเรอัลมาดริดในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นบาเยิร์นมิวนิกเองอาจจะต้องพิจารณาในการปล่อยนักเตะบางคนออกจากสโมสรเพื่อจะหาทุนเพิ่มเติมสำหรับการที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อถูกถามถึงอนาคตของคิมมินแจและก็ชูอัลปารินญานั้นผู้ในการการกีฬาของทีมเสือใต้ก็ตอบว่าเราจะใช้ทั้งสองคนนี้จนกว่าจะจบรายการคลับเวิลด์คัพพวกเขาจะอยู่กับทีมของเราหลังจากนั้นเราจะรอดูว่าตลาดนักเตะจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยตามการรายงานข่าวระบุนะว่าคิมมินแจมีโอกาสจะย้ายออกจากมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้หลังบาเยิร์นมิวนิกเซ็นสัญญากับทางด้านของโจนาธานทาส่วนปารินญายืนกรานนะว่าเขาต้องการอยู่กับทางด้านของทีมเสือใต้ในครั้งนี้ต่อไปนะนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ถ้าเกิดปล่อยขายจริงงานนี้แมนยูรอยิ้มรอเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงป๊อกบายันไม่โกรธที่ม้าลายแม้จะถูกยกเลิกสัญญาไปก็ตามทีเมื่องานนี้ป๊อกบ้านะฮะมิดฟิลด์ไอหัวเปลี่ยนสีของ อาร์ เอส โมนาโกเปิดใจไม่ได้แค่แค้นเคืองต้นสังกัดเก่าอย่างจูเวนตุสที่ยกเลิกสัญญากับต้นตนเองในช่วงต้นติดติดโทษแบนจากคดีสารกระตุ้นซึ่งดาวเตะวัยสามสิบปีรายนี้เพิ่งจะเซ็นสัญญาสองปีร่วมทีมโมนาโกช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ถูกจูเวนตุสยกเลิกสัญญาในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วจากกรณีที่ไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้นจนถูกแบนถึงสี่ปีก่อนโทษจะลดลงเหลือสิบแปดเดือนแม้การกลับมารอบสองของจูเวนตุสจะจบแบบไม่สวยนักแต่บ็อกบ้าก็ยืนยันแล้วว่าเขาเองไม่มีความรู้สึกแค้นเคืองกับต้นสังกัดเก่าในครั้งนี้แต่อย่างใด ผมเองนั้นไม่รู้สึกเจ็บแค้นอะไรเลยนะฮะ จูเวนตุสยังอยู่ในใจผมอยู่เสมอ มันเป็นบทเรียนในชีวิต บางสิ่งดี บางสิ่งก็ไม่ดี ป็อกบาได้กล่าว ผมเองนั้นยังคงได้รับข้อความสนับสนุนจากท่านประธานอันเจรี ผมเองก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องสงครามสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าไม่มีสงครามใดๆระหว่างเราในครั้งนี้สำหรับโมนาโกเองก็มีคิวลงสนามเกมแรกของฤดูกาลในลีกเอิงพบกับทางด้านของเลออาฟวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ซึ่งเป็นทีมเก่าที่ป็อกบาเคยฝึกในอะคาเดมี่ก่อนจะย้ายไปที่แมนยูในปี สองพันแปด โดยสโมสรยืนยันแล้วว่าป็อกบาจะยังคงไม่พร้อมลงสนามในเกมดังกล่าวในครั้งนี้เพิ่มเติมนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ พอป็อกบากับทีมใหม่จะใช้ไรขนาดไหน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ทัศนคติไม่แน่นอนของซานโชที่แมนยูจะเป็นยังไงนะ เมื่อเวนนี่แมคคาร์ที่นะครับผมอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีม เอ็ม ยู ชี้ให้เห็นว่าทางด้านของเจดอนซานโชนั้นขาดเสถียรภาพที่จำเป็นสำหรับการคว้าตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้อย่างไร เมื่อแมคคาร์ที่ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานของผู้ฝึกสอนของทางด้านของฝั่งเอริกเทนฮากกล่าวบอกว่าแม้ว่าซานโชจะมีพรสวรรค์แต่ว่าเขาก็ประสบปัญหาในการรักษาฟอร์มการฝึกซ้อมที่สม่ำเสมอในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยในบทสัมภาษณ์เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมเมื่อแมคคาร์ชีนะผมก็ได้กล่าวบอกว่าผมไม่สามารถตำหนิจดอนในการฝึกซ้อมได้ เขาคนนี้แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม การเคลื่อนไหวของซานโชอาจทำให้คุณประหลาดใจได้ แต่เขาก็เป็นคนเงียบๆ และก็รักษาระยะห่างของคุณจากทุกคนเมื่อมองจากภายนอก และดูเหมือนว่าซานโชนั้นจะไม่พยายามผูกมิตรกับเพื่อนร่วมทีมของเขาซึ่งงานนี้อดีตกองหน้าของทางฝั่ง เอฟ ซี เปอร์โตเนี่ยแสดงความเห็นว่าซานโชนั้นไม่ใช่คนตลกและก็เป็นคนเงียบๆเมื่อฝึกซ้อมแต่ละครั้งสิ้นสุดลงไปซานโชจะรีบทำความสะอาดตัวเองและก็กลับไปบ้านแทบจะอยู่คุยกับเพื่อนร่วมทีมและก็ทีมงานผู้ฝึกสอนในครั้งนี้น้อยมากนะฮะซึ่งแมคคาร์ธีเชื่อว่าทางด้านของเทนฮากต้องการจะให้ซานโชทำผลงานให้ได้ดีที่สุดในการฝึกซ้อมทุกครั้งและไม่มีวันหยุดเต็มวันซึ่งก็ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเขากับทางด้านของแข้งชาวดัชนั่นซึ่งก็คือความคาดหวังของผู้จัดการทีมหากคุณไม่สามารถทำได้คุณก็จะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากและผมคิดว่านั่นที่เป็นที่มาของความแตกต่างและก็เป็นปัญหาอดีตกองหน้าคนนี้ก็ได้กล่าวซานโชมีแนวโน้มที่จะออกจากแมนยูในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปีนี้หลังจากที่ปฏิเสธเชลเชลซีปฏิเสธไป ในการจะให้โอกาสเขาในการซื้อปีกชาวอังกฤษรายนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจูเวนตุสก็เข้าสู่โต๊ะเจรจาทันทีโดยแสดงเห็นได้ว่าถึงความมุ่งมั่นในการคว้าตัวซานโชมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของพวกเขาโดยซานโชลงเล่นให้กับทัพปีศาจแดงไปแล้วมากถึง แปดสิบสาม นัดยิงได้ สิบสอง ประตูจ่ายบอลทั้งสิ้น หก ครั้งถือว่าเขาเองนั้นไม่ได้ลงเล่นให้กับทางด้านของทีมของโรเบน อาโมริมในครั้งนี้อีกต่อไปเองเลยนั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรกับทัศนคติของซานโชและก็ทีมที่ได้ตัวเข้าไปในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงวิดิชลั่นอยากจะคุมแมนยูพร้อมที่จะรับงานหินพาทีมกลับคืนบัลลังก์กันอีกครั้งเมื่องานนี้ทางด้านของเนมันยาวิดิชอดีตทางด้านของทางฝั่งนะฮะ กัปตันทีมแมนยูประกาศชัดเจนสนใจที่จะรับงานกุนซือผีแดงต่อไปในอนาคตเพราะเผยกระหายความท้าทายและความอยากจะพาสโมสรกลับสู่ความยิ่งใหญ่กันอีกครั้งแม้ยังไม่เคยคุยกับทีมระดับอาชีพมาก่อนก็ตามทีโดยวินิชเองนั้นอดีตกองหลังทีมชาติเซอร์เบียถูกแมนยูดึงตัวมาจากทางด้านของสปอร์ตามอสโกในช่วงปี สองพันหก โดยเขานั้นค้าแข่งกับผีแดงจนถึงปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะย้ายไปรีไทร์กับอินเตอร์มิลานในทีมเซเรียอาในครั้งนั้นโดยระหว่างทางขุนพลเป็นขุนพลเรดเดวิลนั้นวิดิชเองเนี่ยก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกห้าครั้งลีกคัพสามครั้งและก็แชมเปี้ยนลีกหนึ่งครั้งโดยกระทั่งปัจจุบันในวัย สิบสาม ปีแม้วิดิชจะยังคงไม่ได้สัมผัสกับงานคุมทีมเลยแต่เขาเผยกับสกายสปอร์ตว่าสนใจเป็นกุนซือแมนยูในอนาคตอันใกล้นี้หากผมเป็นผู้จัดการทีมหรือว่าเป็นโค้ชมันต้องเป็นแมนยูวิดิชคนนี้ก็ได้กล่าวเมื่อวันที่สามกรกฎาคมผมชอบความยากลำบากนะและก็เปลี่ยนมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำเป็นอย่างมากในเวลานี้ผมเนี่ยเปิดกว้างมากเลยนะกับตำแหน่งโค้ชและก็ผู้ในการการกีฬาหรือแม้แต่กระทั่งตำแหน่งประธานสมาคมฟุตบอลเซอร์เบียมันเป็นแผนในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้ามันยังคงไม่เกิดขึ้นในตอนนี้แต่ว่าบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้เรียกว่าสนใจจะกลับไปคุมทีมแมนยูซะอย่างนั้นนะฮะวิดิชก็ต้องมาดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะมีโอกาสนั้นหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไฮเซ่อดีตแบ็คผีเข้าร่วมทีมสตาฟปืนนะเมื่อกันนี้ทางด้านของฝั่ง จี อาร์ แอนติกนะฮะสำนักงานข่าวดังรายงานข่าวบอกว่าอาร์เซนอลกำลังแต่งตั้งการาเบียลไฮเซ่อดีตแบ็กซ้ายแมนยูไปเป็นสตาฟโค้ชให้กับมิเกลอาร์เตต้าโดยการแต่งตั้งไฮเซ่เกิดขึ้นภายหลังจากที่คาร์ลอส คูเอสตาหนึ่งในผู้ช่วยผู้จัดการทีมอำลาไปรับงานเฮดโค้ชที่ปรามาซึ่งสมัยที่ค้าแข่งกับไฮเซ่นั้น กับอาร์เซนอลเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันมาก่อนระหว่างอยู่กับทางของปารีสแซงต์แชร์แมงในฤดูกาล สองพันหนึ่ง หลังจากนั้นไฮเซ่ก็ย้ายไปโชว์ฝีเท้ากับทางของฝั่งแมนยูต่อด้วยเรอัลมาดริดมาร์เซย์และก็โรมาจนตอนนี้ได้ยี reunion นะครับผมกับอาร์เตต้ากันอีกครั้งซึ่งอดีตแข้งอาร์เจนตินาเองนั้นก็ได้มาพร้อมกับดีกรีแชมป์พรีเมียร์ลีก ลาลิก้าและก็ลีกเอิงอย่างละหนึ่งสมัยรวมถึงติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วมากถึง เจ็ดสิบสอง นัด โดยตอนที่เป็นโค้ชนะผมไฮเซ่ในวัย สิบเจ็ด ปีเคยผ่านงานกุนซือมาแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งโกดอยครูชกับเบเรสเซราฟิล ลีกบ้านเกิดและก็แอตเลติก้า ยูไนเต็ดในลีกเมเจอร์โดยงานล่าสุดที่ไฮเซ่เข้าคุมนิวเวลส์โอบอยทีมวัยเด็กได้เพียงแค่ปีเดียวและก็ออกจากตำแหน่งไปเมื่อพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนั้นนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ